2 วิธีล้างไฟล์ขยะแอปตัดต่อ CapCut เพิ่มพื้นที่มือถือ วิธีที่ 1 ให้เรากดค้างไว้ที่แอป CapCut จะขึ้นเมนูทางลัดขึ้นมาแบบนี้ แตะที่ข้อมูลแอป ขั้นตอนต่อไปให้เราแตะการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล แตะล้างแคชหรือล้างไฟล์ขยะแอปนั่นเองนะครับ วิธีที่ 2 ให้เราแตะเข้าไปที่แอป CapCut แตะฉันขวามือล่างสุด ต่อไปให้เราแตะการตั้งค่าขวามือบนสุด แล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุด แตะล้างแคชจะขึ้นแจ้งเตือนว่าล้างแคชจะไม่กระทบงานของเรา ให้เราแตะยืนยันเพื่อล้างแคชสามารถแก้แอปช้าและเพิ่มพื้นที่มือถือทำง่ายๆกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ